ลูกสอบตกพ่อแม่ทำยังไงดี ตอนนี้คำถามนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำถามที่อยู่ในช่วงเวลาที่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยก็เริ่มประกาศผลการสอบแล้วนะคะว่าเอ้ยลูกของเราได้คะแนนเท่าไหร่ได้เกรดเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งว่าหลาย ๆ โรงเรียนก็ยังจัดลำดับอยู่นะคะว่าเด็กคนนี้ได้ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะคะ โรงเรียนที่ลูกของครูเรียนอยู่เนี่ยไม่มีการจัดลำดับออกมาเป็นแบบประกาศเลยว่าลูกฉันได้ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยลูกเธอได้ที่เท่าไหร่ไม่มีนะคะ แล้วก็ใครที่สอบตกสอบไม่ผ่านอ่ะก็ไม่มีการประกาศ ไม่มีการประจานนะ ไม่มีการแปะบอร์ด แต่จะใช้วิธีโทรหาผู้ปกครองเป็นการส่วนตัวนะทำไมครูรู้ ใช่ค่ะ ลูกของครูก็เคยมีประสบการณ์ สอบไม่ผ่านสอบตกมาเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าตอนนี้ลูกของคุณเนี่ยเกิดสอบตกขึ้นมา เราจะทำยังไงคะ เราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง อย่างแรกเลยค่ะ อย่าถามว่าทำไมถึงสอบตกทำไมสอบตก อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เมื่อกี้เป็นแค่การแสดง แต่ลองไปดูนะ ว่าน้ำเสียงกับสีหน้าที่คุณน่ะใช้พูดกับลูกอาจจะรุนแรงกว่าที่ครูแสดงเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะ อย่าถามคำถามนี้ค่ะว่าทำไมสอบตกทำไมสอบไม่ผ่านทำไมได้คะแนนน้อยทำไมได้แค่ที่เท่านี้ทำไมไม่ได้ที่หนึ่งคำถามที่มันไม่ work อะค่ะ มันจะไม่สามารถนำคำตอบที่มีคุณภาพเข้ามาได้เลยค่ะ ลองสังเกตดูว่าเวลาคุณถามคำถามเหล่านี้เนี่ยจะมักไม่ได้คำตอบที่สามารถไปต่อได้สักเท่าไหร่ ข้อหนึ่งเลย หลีกเลี่ยงการถามคำถามเหล่านี้นะคะ เลิกถามไปเลยจะดีมาก 2ค่ะ เข้าไปคุยกับเขาแบบเห็นอกเห็นใจค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะลูก ถ้าเราก็เห็นนะว่าเขาก็ตั้งใจนะ เขาก็ขยันนะ เขาก็ทบทวนบทเรียนอย่างดีนะ แต่ผลการสอบอันนี้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจของลูกเราในบทเรียนนั้นใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเฮ้ยเขายังมีตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจ เขายังมีตรงไหนที่ เขาไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ เข้าไปคุยกับเขาแบบเห็นอกเห็นใจค่ะ แล้วก็ถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูก น้ำเสียงอ่อนโยนนะคะ เต็มไปด้วยความเมตตา เห็นอกเห็นใจเขา เพราะว่าการที่เขาสอบตกเนี่ย เขาก็เฮิร์ตอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปช่วยซ้ำแล้วค่ะ เขาก็เสียใจอยู่แล้ว เราเข้าไปแบบอยากช่วยเขาจริงๆ คือ มันเกิดอะไรขึ้นลูก มีติดตรงไหนหรือเปล่า มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อยากให้พ่อแม่ช่วยอะไรไหมถ้าเกิดว่าเราเข้าไปคุยกับเขาแบบเห็นอกเห็นใจแล้วอยากช่วยเขาจริงๆอะค่ะ เมื่อเขาบอกเราว่าเขารู้สึกว่าเขา ไม่รู้เรื่องตรงนี้เลย เราสามารถช่วยพาเขาไป ทำให้รู้เรื่องได้ ถูกต้องไหมคะ ด้วยวิธีการต่างๆเยอะแยะเลย เพราะว่าถ้าเขาติดเนื้อหานี้อยู่เนี่ย พอปีการศึกษาถัดไปใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องขึ้นชั้นใหม่ใช่ไหม ถ้าบทเรียนมันยากขึ้นอ่ะสมมติตอนนี้ป.4 อะไรเงี้ย เขาติดที่วิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ พอขึ้นป.5 เขาก็จะไปเจอคณิตศาสตร์ที่มันยากขึ้นใช่ไหม ถ้าตอนป.4 เขายังไม่เข้าใจป.5 เนี่ยเขาก็จะเหนื่อยแน่นอนเลย เราสามารถช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องบทเรียนเรื่องนี้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะผ่านแน่นอน แล้วเขาก็จะสนุกกับการเรียนเนื้อหาที่มันลึกมากขึ้นอีกด้วย 3 นะคะ ข้อ 3 ก็คือ แล้วทำไมลูกต้องสอบผ่านด้วยอะคือครูเอวาไม่ได้ยอกย้อนนะ แบบทดสอบเนี้ย ที่ลูกของคุณไปสอบอะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบทดสอบที่เหมาะกับเขาก็ได้ ครูเคยเขียนไว้ในเล่มม่วงเล่มนี้นะคะ บทแรกๆเลยนะคะ นั่นก็คือว่า มันมีโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนในป่า แล้วเขาก็เอา ลิงช้างอูฐแล้วก็ปลามาทดสอบนะคะ ทดสอบในวิชาไหนรู้ไหมในวิชาปีนต้นไม้ คุณคิดว่าสัตว์ตัวไหนคะที่จะได้ที่หนึ่งแล้วก็ครองแชมป์ตลอดกาลนั่นก็คือลิงใช่ไหมลิงก็สอบผ่านวิชานี้อยู่ตัวเดียวเลย แล้วก็เป็นแชมป์ค่ะ แล้วก็แบบรับเกียรติบัตร ทุกเทอมหน้าเสาธงนะ ในขณะที่ช้าง อูฐยีราฟปลา สอบตกตลอด เพราะอะไรคะ พอเปรียบเทียบกับเรื่องนี้เราเข้าใจเลยใช่ไหมว่า ก็บททดสอบนี้มันไม่ได้เหมาะกับเขาอะปลาทำไมคุณไม่ทดสอบว่ายน้ำล่ะ รับรองลิงก็ต้องสอบตก ปลาก็ต้องสอบผ่าน ทำไมคุณไม่ทดสอบยกซุงหนักล่ะ แบกซุงล่ะ ลิงก็ต้องสอบตก ช้างก็ต้องสอบผ่าน แล้วก็เป็นแชมป์ถูกต้องไหมคะ นั่นแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เราในฐานะพ่อแม่ เราก็ต้องมองให้ขาดค่ะว่า แบบทดสอบนี้เหมาะกับลูกเราหรือเปล่า ถ้าลูกของคุณมีทักษะด้านกีฬา ก็ไม่จำเป็นหรือเปล่าคะ ก็ไม่จำเป็นไหมคะ ที่จะต้องได้100คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์ ก็ไม่จำเป็นปะคะที่จะต้องได้คะแนนโอ้มาเป็นเกรด4เลย ในวิชาอื่นๆ เข้าใจเลยใช่ไหม แบบทดสอบที่ลูกเราทดสอบอยู่ เหมาะกับความสามารถของเขาไหม ถ้าสอบตกเราก็แค่เข้าใจว่าโอเค มันตก แต่มันไม่ได้มีผล กับเส้นทางชีวิตของเขามากเท่าไหร่ นี่คือ 3 ข้อนะคะที่ครูอยากให้ระลึกไว้แล้วก็นำไปใช้ค่ะ ทบทวนกันอีกที ข้อแรกก็คือ อย่าถามคำถามที่ไม่มีประโยชน์ ข้อ 2 คือให้ถามคำถามที่เป็นประโยชน์ และ 3 คือ ให้เราตระหนักให้ได้ค่ะว่าแบบทดสอบเนี้ย มันเหมาะกับเขาไหม ก็ถ้ามันไม่ได้เหมาะก็ทำไมลูกต้องสอบผ่านด้วยอ่ะ ถ้ามันไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องสอบผ่านก็ได้ ใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ในที่สุดแล้ว เมื่อลูกของเราเนี่ยฝึกทักษะอะไรก็ตาม หรือลูกของเรามีความสามารถอะไรก็ตามที่มันเป็นเลิศเลยนะคะ เมื่อเขาเข้าสู่ตลาดแรงงาน เข้าสู่การทำงานจริงๆค่ะ จะไม่มีใครมาถามเราค่ะว่า คุณเคยสอบตกหรือเปล่า คุณได้คะแนนวิชานี้เท่าไหร่ ถ้าผลงานที่ลูกทำมันประจักษ์ชัดเจนว่าเขาเป็นคนเก่ง เขามีความสามารถ ผลการเรียนหรือว่าการสอบตกในวันนี้จะไม่มีผลกับชีวิตของเขาแม้แต่น้อยเลยค่ะ